บทที่ สี่ร้อยแปดสิบ วัดกันด้วยฝีมือ ในวันที่ตระกูลฮวาจัดงานนิทรรศการผู้คนต่างหลั่งไหลกันเข้ามาชมหยกเจ็ดสีในตำนานเดิมทีหลายคนคิดว่าเป็นเพียงแผนการตลาดเพื่อดึงดูดความสนใจแต่เมื่อได้เห็นของจริงกับตาข่าวนี้ก็สั่นสะเทือนไปทั่ววงการพนันหินทั่วทั้งวงการเริ่มเกิดกระแสตาหาหยกในตำนานกันอย่างลับๆในเมื่อหยกห้าชิ้นในตำนานปรากฏออกมาแล้วถึงสองชิ้นอีกสามชิ้นที่เหลือย่อมต้องมีตัวตนอยู่จริงในขณะเดียวกันตระกูลฮวาก็ประกาศข่าวใหญ่เรื่องการเกี่ยวดองกับราชาหยกเหอช้างเหอโดยเหอโย่จ้างหลานชายของราชาหยกจะแต่งงานกับฮวารูเยียนลูกสาวเพียงคนเดียวของตระกูลฮวาข่าวนี้เหนือความคาดหมายของทุกคนเพราะเป็นที่รู้กันดีว่าตระกูลฮวามีกฎเหล็กที่เคร่งครัดจนแทบไม่มีโอกาสที่ลูกสาวจะแต่งออกไปใช้นามสกุลอื่นแต่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้นี้กลับเกิดขึ้นจริงนอกจากเรื่องความรักแล้วการประกาศข่าวในช่วงที่มีคนมาท้าทายราชาหยกเช่นนี้ย่อมเป็นการส่งสัญญาณชัดเจนว่าตระกูลฮวาและราชาหยกจะร่วมเป็นร่วมตายด้วยกันนี่ไม่ใช่แค่การเกี่ยวดองเพื่อผลประโยชน์ธรรมดาเสียแล้วชื่อเสียงของตระกูลฮวาพุ่งทะยานขึ้นสู่จุดสูงสุดส่งผลให้ธุรกิจในเครือรุ่งเรืองขึ้นอย่างรวดเร็วทางด้านฉินจงซานเมื่อทราบข่าวการพบหยกเจ็ดสีและการเกี่ยวดองครั้งนี้เขาก็ระเบิดอารมณ์อาละวาดทำลายข้าวของในห้องจนแหลกละเอียดเขาไม่คาดคิดว่าหมากที่วางไว้จะพังทลายลงเช่นนี้ความแค้นที่มีต่อหลินเยเว่และศิษย์พี่ศิษย์น้องคู่นั้นทำให้เขาโกรธจนฟันแทบแหลกอีกด้านหนึ่งที่ตระกูลเซี่ยเซี่ยไคหลินผู้นำตระกูลประกาศสละตำแหน่งและมอบอำนาจทั้งหมดให้เซี่ยวีปินลูกชายของตนข่าวนี้สร้างความประหลาดใจไม่แพ้กันหลายคนคาดเดาว่าเป็นการชิงอำนาจภายในแต่เมื่อเห็นท่าทีที่สงบนิ่งและราบรื่นของตระกูลเซี่ยทุกคนจึงเข้าใจว่านี่คือการส่งไม้ต่อตามปกติถึงกระนั้นในช่วงที่ขั้วอำนาจทั้งสามกำลังจะมีการสับเปลี่ยนตำแหน่งกันใหม่ความเคลื่อนไหวที่ดูเรียบง่ายมักจะนำมาซึ่งการคาดเดาที่ซับซ้อนเสมอเรื่องราวเหล่านี้ดูจะไกลตัวหลินเยเว่ไปเสียแล้วตอนนี้เขากำลังนั่งรถมุ่งหน้าไปยังโรงงานแปรรูปของหรงเรสรวนเมื่อไปถึงเขาก็พบว่ามีคนมารออยู่ไม่น้อยพนักงานในโรงงานต่างรู้ข่าวที่เจ้าของร้านถูกคนจองหองมาท้าทายทุกคนต่างรู้สึกโกรธแค้นแทนและเยาะเย้ยในความไม่เจียมตัวของฝ่ายนั้นราชาหยกคือหนึ่งในเก้ายอดฝีมือระดับโลกจะมาท้าทายกันง่ายๆได้อย่างไรตอนนี้สิ่งที่ทุกคนสนใจคือระหว่างหลินเยเว่และเหอโย่จ้างใครจะมีฝีมือเหนือกว่ากันเสียงแตกออกเป็นสองฝ่ายฝ่ายที่เชียร์เหอโย่จ้างมองว่าเขาติดตามปู่มาตั้งแต่เด็กฝีมือการพนันหินหยกย่อมบรรลุถึงขั้นสุดยอดย่อมเก่งกว่าหลินเยเว่ที่เพิ่งเข้าวงการมาไม่นานส่วนฝ่ายที่เชียร์หลินเยเว่ก็หยิบยกเหตุการณ์ที่เขาเคยห้ามราชาหยกและเหอโย่จ้างไม่ให้ตัดหินในโรงงานครั้งก่อนขึ้นมาพูดครั้งนั้นหลินเยเว่แสดงฝีมือได้น่าทึ่งถึงขนาดเอาชนะราชาหยกได้จึงไม่แปลกที่มีคนหนุนหลังเขามากมายเมื่อหลินเยเว่และเหอโย่จ้างมาเผชิญหน้ากันสายตาของทั้งคู่ปะทะกันจนเกิดประกายไฟแห่งการต่อสู้ฉันชนะแน่ หลินเยเว่ประกาศแพ้เหอโย่จ้างตอบกลับสั้นๆเพียงคำเดียวแต่หักล้างคำพูดของหลินเยเว่จนหมดหลินเยเว่ค้อนใส่เหอโย่จ้างทีหนึ่งก่อนจะกล่าวว่าถ้าอย่างนั้นก็มาวัดกันด้วยฝีมือหลินเยเว่คิดทบทวนดูแล้วว่าเขาจะใช้พลังพิเศษตั้งแต่เริ่มไม่ได้เพราะความเร็วในการประเมินจะสูงเกินขีดจำกัดของคนปกติซึ่งจะทำให้คนอื่นสงสัยโดยเฉพาะสายตาของอาจารย์ที่เป็นถึงราชาหยกผ่านประสบการณ์มานับไม่ถ้วนย่อมรู้ดีว่าขีดจำกัดของเวลาที่ใช้ประเมินหินดิบหนึ่งก้อนควรเป็นเท่าไหร่ ดังนั้นหลินเยเว่จึงตั้งใจว่าจะใช้เวลาให้ดูสมเหตุสมผลขอแค่เอาชนะเหอโย่จ้างได้ก็พอ ไม่กี่นาทีต่อมาเหอช้างเหอก็เดินออกมาจากประตูเล็กๆของโรงงานหลินเยเว่แปลกใจเล็กน้อยที่เห็นอาจารย์มาถึงก่อนแล้วหินดิบฉันเตรียมไว้ข้างในแล้วมีแค่ก้อนเดียวพวกเธอสลับกันเข้าไปดูคนละรอบหลังจากประเมินเสร็จให้มาบอกผลลัพธ์ราคาและเหตุผลที่ได้ข้อสรุปนั้นกับฉันฉันจะเป็นคนตัดสินผู้ชนะเองเอาล่ะใครจะเข้าไปก่อน หลินเยเว่และเหอโย่จ้างมองหน้ากันอยู่สามวินาทีก่อนจะตัดสินใจใช้การเป่ายิงฉุบเพื่อหาคิวท่าทางนี้ทำเอาคนรอบข้างหลุดคำไม่นึกว่าคนรุ่นนี้ยังจะใช้วิธีเด็กๆแบบนี้อยู่แต่ก็ต้องยอมรับว่าทั้งคู่มีความเข้าขาและรู้ใจกันเป็นอย่างดีผลปรากฏว่าหลินเยเว่แพ้เหอโย่จ้างจึงได้เข้าไปในห้องก่อน ขณะที่เหอโย่จ้างเดินเข้าไปพนักงานคนหนึ่งก็เริ่มจับเวลาหลินเยเว่หยิบเก้าอี้มาสองตัวตัวหนึ่งให้อาจารย์นั่งอีกตัวเขานั่งเองอาจารย์ครับช่วยเล่าประวัติของลีกวางวอนให้ฟังหน่อยได้ไหมครับเอาแบบละเอียดหน่อยผมจะได้รู้เขารู้เราหลินเยเว่เอ่ยยิ้มยิ้มดูเจ้าจะมั่นใจกับการประลองครั้งนี้เหลือเกินนะเหอช้างเหอมองลูกศิษย์พลางยิ้มแน่นอนครับภายใต้การสั่งสอนที่ชาญฉลาดของอาจารย์ผมจะยอมแพ้ก่อนสู้ได้ยังไง เหอช้างเหอหัวเราะเบาๆไม่ซักไซว่าความมั่นใจนั้นมาจากไหนก่อนจะเริ่มอธิบายในโลกนี้มีราชาหยกเก้าท่านประเทศจีนเราครองไปแล้วเจ็ดท่านอยู่ที่ไต้หวันหนึ่งฮ่องกงหนึ่งนั่นคือท่านผู้เฒ่าเฉียนที่เจ้ารู้จักส่วนในแผ่นดินใหญ่มีห้าท่านคือฉันเหลยหมิงประธานสมาคมหยกเถิงชงหวังอีเตาหวังมีดเดียวที่เจ้าเคยพูดถึงอันเจียยอดฝีมือจากอิงเจียงที่วางมือไปแล้วและคนสุดท้ายคือเจียงเหวินจางจากเจียหยางมณฑลกวางตุ้งนี่คือเจ็ดราชันหยกของจีนส่วนอีกสองท่านที่เหลือเป็นชาวเมียนมา ในจีนการจะเป็นราชาหยกต้องได้รับการยอมรับผ่านการสะสมบัตรรับรองหกใบและหนึ่งในนั้นต้องมาจากย่างกุ้งประเทศเมียนมาแล้วเจ้ารู้ไหมว่าคนต่างชาติเขาเป็นราชาหยกกันได้อย่างไร ไม่ทราบครับหลินเยเว่สายหน้าเรื่องพวกนี้เป็นข้อมูลวงในที่หาอ่านไม่ได้จากตำราทั่วไปเลยสักนิด บทที่ สี่ร้อยแปดสิบเอ็ด เส้นทางสู่การพิสูจน์ราชาหยก มีอยู่สองวิธีวิธีแรกคือการเก็บสะสมบัตรรับรองให้ครบหกใบในจีนซึ่งยากมากสำหรับคนต่างชาติหากไม่ใช่ผู้ที่มีพรสวรรค์ระดับสถานโลกาก็อย่าหวังว่าวงการพนันหินหยกของจีนจะยอมสยบให้เพราะดินแดนมังกรแห่งนี้เต็มไปด้วยเสือหมอบมังกรซ่อนยอดคนย่อมมียอดคนเหนือชั้นกว่าเสมอนับตั้งแต่มีสมญานามราชาหยกมา จึงยังไม่เคยมีใครแจ้งเกิดจากแผ่นดินจีนได้เลยแม้แต่คนเดียว ส่วนวิธีที่สองคือการรับรองที่พม่าความยากของมันไม่ได้ได้ไปกว่าที่จีนเลยเพราะสำหรับพวกเขาหยกเปรียบเสมือนสมบัติชาติที่ทุกคนต้องให้ความเคารพสูงสุดไม่มีใครกล้าเล่นตุกติกราชาหยกที่มีอยู่ตอนนี้สี่ท่านได้รับรองจากพม่าได้แก่ผู้เชี่ยวชาญจากไต้หวันฮ่องกงและชาวพม่าเองอีกสองท่านส่วนประเทศอื่นแม้จะขอรับรองได้แต่เนื่องจากการพนันหินหยกเป็นเพียงกิจกรรมกลุ่มน้อยในประเทศเหล่านั้นการจะให้กำเนิดราชาหยกจึงเป็นเรื่องยากยิ่งจนถึงตอนนี้ในประวัติศาสตร์มีเพียงไทยเท่านั้นที่เคยมีราชาหยกเกิดขึ้นหนึ่งคน ส่วนประเทศที่เหลือนั้นว่างเปล่าเมื่อได้ฟังคำบอกเล่าจากอาจารย์หลินเยเว่ถึงได้กระจ่างเสียทีแต่ความสงสัยใหม่ก็ผุดขึ้นมาแทนปุตสาร่ายาวมาตั้งไกลแล้วไอ้เจ้าคนโง่เง่าอย่างลีกวางวอนมันเกี่ยวอะไรด้วยล่ะนั่นเหอช้างเหอมองปราดเดียวก็ทะลุปรุโปร่งถึงความคิดลูกศิษย์เขาหัวเราะแล้วกล่าวต่อที่ลีกวางวอนมาท้าทายข้าส่วนหนึ่งก็เพื่อสร้างชื่อเสียงให้เข้าตาพม่าการเอาชนะราชาหยกได้คือเหตุผลชั้นเลิศในการขอรับรองแต่ใช่ว่าชนะแล้วจะได้เป็นทันทีนะเขาต้องได้บัตรยอมรับจากย่างกุ้งเสียก่อนจากนั้นจึงจะเข้าแข่งขันประลองราชาหยกหากยืนหยัดเป็นคนสุดท้ายได้นั่นแหละถึงจะเป็นของจริงไม่อย่างนั้นธรณีประตูบ้านราชาหยกคงถูกพวกหน้าใหม่รุมเหยียบจนพังไปนานแล้วหลินเยเว่พยักหน้าหงึกงักเห็นด้วยอย่างที่สุดขนาดตัวเขาตอนนี้แค่มีชื่อเสียงขึ้นมาหน่อยพวกนักข่าวก็เกือบจะรื้อบ้านเขาอยู่แล้วถ้าการเป็นราชาหยกมันง่ายแค่การทาดวนจริงล่ะก็อาจารย์ของเขาคงไม่มีวันได้อยู่อย่างสงบสุขแน่แต่เหตุผลสำคัญจริงๆคือข้ากับลีซันนัมอาจารย์ของลีกวางวอนมีแค้นฝังหุ่นกันเมื่อสามสิบปีก่อนลีซันนัมคืออัจฉริยะพนันหินหยกที่หยิ่งทโสเขาเดินทางมาจีนด้วยท่าทีสามหาวไม่เห็นหัวคนในวงการเป้าหมายคือตำแหน่งราชาหยกโดยมีคุณหมิงเป็นเป้าหมายแรกตอนนั้นข้ายังเป็นวัยรุ่นเลือดร้อนทนเห็นคนต่างชาติมาทำกลางในบ้านเกิดไม่ได้เลยชิงทาดวนเขาก่อนที่เขาจะได้ไปท้าใครเสียอีกเขาคงเห็นข้าเป็นแค่หินรองเท้าเลยรับคำท้าผลน่าหรือเขาพ่ายแพ้ยับเยินจนต้องหอบเสื่อกลับประเทศไปในสภาพหมาหัวเน่าแววตาที่เขามองข้าก่อนไปข้าไม่มีวันลืมมันคือสายตาของคนใจแคบที่ถูกเหยียดหยามจนกลายเป็นความอาฆาตแค้นข้ารู้ว่าเขาต้องกลับมาล้างแค้นแน่แต่ไม่นึกเลยว่าจะรอถึงสามสิบปีแถมคนที่มากลับไม่ใช่เขาแต่เป็นศิษย์ของเขาแทนในช่วงเวลาสามสิบปีนี้ข้ากลายเป็นราชาหยกส่วนเขาเงียบหายไปไร้ร่องรอยแต่ในที่สุดสิ่งที่ต้องมามันก็มาจนได้เหอช้างเหอถอนหายใจยาวมิใช่เสียใจแต่ทึ่งในความพยายามแก้แค้นของฝ่ายตรงข้ามหลินเยเว่ได้ฟังก็ยิ่งนึกเหยียดหยามสองศิษย์อาจารย์นั่นในใจตัวเองเป็นฝ่ายมากร่างที่บ้านเขาเองแท้ๆพอแพ้แล้วดันมาเจ้าคิดเจ้าแค้นทำอย่างกับว่าโลกนี้ตัวเองห้ามแพ้อยู่ฝ่ายเดียวอย่างนั้นแหละถ้ากล้ามาจีนก็ต้องกล้าแบกรับความพ่ายแพ้สิวะไอ้ขยะที่แพ้ไม่เป็นหลินเยเว่ตราหน้าในใจส่วนลีกวางวอนนั่นก็คงสำเนาถูกต้องมาจากอาจารย์มันไม่มีผิดรอบนี้แหละพ่อจะเหยียบพวกแกให้จมดินเองเสี่ยวเยเว่ไม่ว่าเจ้าหรือโย่จ้างจะเป็นฝ่ายชนะครั้งนี้ห้ามประมาทเด็ดขาดคนอย่างลีซันนำก็เหมือนกับเฉินเฟยถ้าไม่มีความมั่นใจว่าจะชนะขาดลอยพวกเขาไม่ลงมือแน่และถ้าลงมือเมื่อไหร่ย่อมใช้ทุกวิถีทางเพื่อชัยชนะพวกเจ้าต้องระวังตัวให้ดีเหอช้างเหอกล่าวด้วยความเป็นห่วง อาจารย์วางใจได้เลยครับผมจะอัดมันให้คว่ำเองหลินเยเว่โพล่งออกมาแล้วก็เพิ่งนึกได้ว่าตัวเองหลุดพูดคำหยาบต่อหน้าอาจารย์จึงแอบเหลือบมองด้วยความเลิกลักเหอช้างเหอไม่ได้ตำหนิกลับยิ้มกว้างมีความมั่นใจน่าดีแล้วหลินเยเว่ถอนหายใจอย่างโล่งอกพลางจ้องเขม็งไปที่ประตูเล็กที่เหอโย่จ้างเข้าไปเวลาผ่านไปห้านาที และอีกห้านาทีจนกระทั่งหลินเยเว่ได้ยินเสียงฝีเท้าประตูเปิดออกพร้อมกับเจ้าหน้าที่กดหยุดนาฬิกาจับเวลาสิบนาทีห้าวินาทีถ้วน เหอช้างเหอพยักหน้าพอใจเป็นผลงานที่เหนือความคาดหมายเสี่ยวเยเว่ตาเจ้าแล้วโย่จ้างมาบอกผลการประเมินของเจ้าให้ข้าฟังทั้งสองเดินสวนกันที่หน้าประตูสายตาปะทะกันจนเกิดประกายไฟแห่งการต่อสู้นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่พวกเขาฟาดฟันกันผ่านทางสายตาและไม่มีใครคิดจะยอมใคร หลินเยเว่เดินไปที่ประตูด้วยรอยยิ้มมั่นใจเขามีข้อได้เปรียบตรงที่รู้เวลาของโย่จ้างแล้วเขาสามารถทำเวลาให้เร็วกว่านั้นได้โดยใช้พลังพิเศษมองทะลุแต่เงื่อนไขคือเขาต้องเก็บรายละเอียดให้ครบเพื่อใช้เป็นข้อพิสูจน์ผลการประเมินของตนแต่แล้วหลินเยเว่กลับหยุดยืนนิ่งอยู่ที่ธรณีประตูไม่ยอมก้าวออกไปเสียทีทุกคนต่างงงงวยทำไมไม่รีบไปประเมินหยก เจ้าหน้าที่จับเวลายิ่งงงหนักเพราะตามคำสั่งของเหอช้างเหอเขาต้องเริ่มจับเวลาเมื่อก้าวพ้นประตูแต่ตอนนี้หลินเยเว่ยังยืนค้างอยู่ตรงนั้นเขาเลยไม่รู้จะกดนาฬิกาตอนไหนดี ทันใดนั้นเองหลินเยเว่ก็ทำในสิ่งที่ทุกคนต้องตาค้างเขาพุ่งตัวทะยานออกไปราวกับลูกธนูที่หลุดจากแล่งหายวับไปต่อหน้าต่อตาในชั่วพริบตาความต่างสุดขั้วระหว่างท่ายืนสงบนิ่งเมื่อครู่กับการพุ่งตัวประดุจพายุทำเอาทุกคนอึ้งกิมกี่ไปตามๆกันเกิดอะไรขึ้นนะจู่ๆเครื่องติดได้ไงเมื่อกี้ยังยืนทำหน้าเวทนาโลกอยู่เลยไม่ใช่เหรอ จู่ๆเจ้าหน้าที่จับเวลาก็ร้องอุทานขึ้นมาเสียงดังลั่นปลุกทุกคนให้ตื่นจากภวังค์แย่แล้วผมลืมกดเริ่มจับเวลา บทที่ สี่ร้อยแปดสิบสอง ตื่นจากภวังค์ชั่วขณะนั้นสายตาของทุกคนที่มองไปยังจุดที่หลินเยเว่เพิ่งลับสายตาไปพลันเปลี่ยนเป็นแปลกประหลาดพวกเขาเพิ่งเข้าใจกระจ่างแจ้งว่าทำไมหลินเยเว่ถึงทำเช่นนั้นที่แท้ก็เพื่อแย่งชิงเวลาเพิ่มขึ้นเพียงไม่กี่วินาที นับตั้งแต่เขาสับเท้าวิ่งแนบออกไปราวกับกระต่ายคลั่งจนถึงตอนนี้เพิ่งผ่านไปเพียงห้าวินาทีเท่านั้นฉลาดงั้นหรือทุกคนส่ายหน้ายิ้มขมขื่นจนปัญญาจะหาคำไหนมานิยามความเป็นหลินเยเว่ได้เจ้าเด็กคนนี้เหอช้างเหอหัวเราะหึหึไม่ได้พูดอะไรต่อส่วนเหอโย่จ้างที่ยืนข้างๆกลับเผยยิ้มเจือนเขาเองก็คาดไม่ถึงว่าหลินเยเว่จะมาไม้นี้เมื่อวิ่งเข้ามาในห้องหลินเยเว่ก็มองเห็นก้อนหินหยกดิบหนักราวยี่สิบกว่ากิโลกรัมวางอยู่ขนาดของมันถือว่าไม่ใหญ่นักสิบนาทีห้าวินาทีคือสถิติของเหอโย่จ้างขอเพียงเขาใช้เวลาน้อยกว่านี้ก็ถือว่าชนะแต่หินที่ทำให้เหอโย่จ้างต้องใช้เวลาประเมินถึงสิบนาทีย่อมไม่ใช่ของที่จะดูแคลนได้ หลินเยเว่ก้าวปราดเข้าไปเบื้องหน้าเริ่มต้นการประเมินในทันทีเขาตรวจสอบอย่างรวดเร็วรอบหนึ่งเมื่อมั่นใจว่าไม่มีรอยร้าวจึงเริ่มตรวจดูลักษณะอื่นด้วยสายตาและสมาธิของเขาในตอนนี้เขาสามารถผสานความเร็วและความแม่นยำเข้าด้วยกันได้อย่างสมบูรณ์แบบหากเขาบอกว่าไม่มีรอยร้าวนั่นย่อมหมายความว่าไม่มีจริงๆเปลือกทรายของหินก้อนนี้มีสีเหลืองแต่พื้นผิวกลับมีคราบสนิมสีดำอมเหลืองปกคลุมอยู่โดยทั่วไปคราบสนิมมักปรากฏขึ้นบนเปลือกทรายหลากสีสันบ้างเป็นแถบหนาบางไม่เท่ากันบ้างเป็นปื้นหรือเป็นก้อนรูปทรงหลากหลายหากหินที่มีคราบสนิมมีเม็ดทรายที่สม่ำเสมอแข็งแรงและเรียงตัวสวยเมื่อตัดออกมาแล้วมักจะได้เนื้อหินและสีสันที่ดีไม่กลัวว่าเนื้อจะอมเทากลัวเพียงแต่จะไม่มีสีเท่านั้นขอเพียงแค่มีสีปรากฏสีนั้นย่อมเป็นสีเขียวที่ฉ่ำน้ำอย่างแน่นอนหลินเยเว่เคยพนันหินที่มีคราบสนิมแบบนี้มาก่อนและครั้งนั้นเขาก็ชนะพนันครั้งใหญ่เมื่อได้เจอคราบสนิมอีกครั้งในครั้งนี้เขาจึงอดไม่ได้ที่จะรู้สึกตื่นเต้นไม่แน่ว่าหินก้อนนี้อาจจะทำให้เขาชนะพนันครั้งใหญ่ได้อีกครั้งถึงแม้จะไม่ใช่หินของเขาเองแต่ถ้าหินของอาจารย์ชนะพนันเขาก็ยินดีไม่ต่างกันถัดมาหลินเยเว่ตรวจสอบเม็ดทรายการกระจายตัวของมันไม่สม่ำเสมอนักแต่ก็ไม่ถึงกับหยาบกร้านเขาแนบฝ่ามือลงไปลูบไล้เพื่อสัมผัสถึงความรู้สึกที่ส่งผ่านมาจากเม็ดทรายเหล่านั้นมันไม่มีความสากมือเหมือนน้ำและไม่มีความลื่นเหมือนถูกน้ำซัดซึ่งเป็นสัมผัสที่ไม่ค่อยดีนักแต่ความมั่นใจว่าจะชนะพนันของเขาก็ยังไม่สั่นคลอนเขายังคงเชื่อลึกๆว่าหินก้อนนี้มีของดีซ่อนอยู่จากนั้นคือการหาลายดอกสนหลินเยเว่กวาดสายตาไปทั่วพื้นผิวหินแต่กลับไม่พบร่องรอยเลยในขณะที่เขากำลังจะถอดใจสายตาก็พลันสะดุดเข้ากับจุดหนึ่งเหงื่อการไหลซึมออกมาที่หน้าผากทันทีเกือบไปแล้วเขามองข้ามลายดอกสนตรงนี้ไปได้อย่างไรการตรวจสอบเมื่อครู่ช่างสะเพร่าเหลือเกินเขาเริ่มตำหนิตัวเองในใจที่มั่นใจในสายตาและการสังเกตของตนเองมากเกินไปจนมองข้ามจุดสำคัญแม้จะด่าทอตัวเองในใจแต่หลินเยเว่ไม่ลืมหน้าที่ตรงหน้าเขาประเมินต่อพลางจดจำความประมาทครั้งนี้ไว้เพื่อกลับไปติติงตัวเองภายหลังในจังหวะสุดท้ายหลินเยเว่เห็นจุดสีเหลืองอ่อนเล็กๆบนผิวหินมันเล็กมากจนแทบจะกลมกลืนไปกับพื้นผิวรอบๆหากไม่สังเกตให้ดีไม่มีทางเห็นได้เลยสำหรับคนอื่นอาจมองว่าเป็นเพียงตำหนิไร้ค่าแต่ในสายตาของยอดฝีมือพนันหินสิ่งนี้คือของล้ำค่าที่ไม่ควรละเลยเด็ดขาดจุดเหลืองเล็กๆเหล่านี้เรียกว่าลายดอกสนขนเข็มเป็นลายดอกสนที่แยกแยะได้ยากยิ่งมีทั้งสีเหลืองอ่อนสีเขียวหรือสีขาวลายดอกสนขนเข็มมีลักษณะคล้ายรากหญ้าแห้งมันจะแทงลึกลงไปในเนื้อหินวิธีทดสอบคือต้องใช้หินอีกก้อนมาเคาะหรือสะกิดดูถ้ามันไม่หลุดแสดงว่ามันฝังแน่นซึ่งมีโอกาสสูงที่จะเผยให้เห็นสีเขียวขจีอยู่ภายในแต่ถ้าเคาะแล้วหลุดออกมานั่นแปลว่าพนันไม่ได้เมื่อความรู้เหล่านี้ผุดขึ้นในสมองหลินเยเว่ก็ได้แต่ยิ้มขมขื่นอย่างจนใจตอนนี้เขาไม่สามารถหาหินมาเคาะได้และต่อให้หาได้เขาก็ไม่มีของต้องสังเกตให้ละเอียดกว่านี้หลินเยเว่เพ่งมองลักษณะรอบๆลายดอกสนขนเข็มอย่างละเอียดแต่ก็ยังดูไม่ออกว่ามันจะหลุดหรือไม่สุดท้ายเขาจึงจำต้องละทิ้งจุดนี้ไป ส่วนแถบงูเหลือมเขาเห็นเพียงเส้นบางๆเล็กจิ๋วเท่านั้นแต่ก็ยังดีกว่าไม่มีเลยหลินเยเว่เริ่มคำนวณขนาดของหยกที่อยู่ภายในตามหลักการประเมินแต่สุดท้ายเขากลับได้คำตอบที่แตกต่างกันราวฟ้ากับเหวข้อสรุปแรกคือมีหยกขนาดใหญ่ซ่อนอยู่อีกข้อคือแทบไม่มีหยกเลยทั้งหมดนี้เป็นเพราะเขาไม่แน่ใจว่าลายดอกสนขนเข็มด้านนอกนั้นแทงทะลุเข้าไปในเนื้อหินหรือไม่ผลลัพธ์ที่กำกวมทำให้หลินเยเว่ทำตัวไม่ถูกแต่เพื่อความรวดเร็วและเตรียมตัวใช้พลังพิเศษในขั้นตอนสุดท้ายเขาจึงข้ามไปยังขั้นตอนถัดไปทันทีหลินเยเว่มองเห็นเสียนและตัดสินใจได้ทันทีว่าเป็นเสียนตาย เสียนแบ่งออกเป็นสองประเภทคือเสียนเป็นและเสียนตายหากเป็นเสียนตายเมื่อตัดหินออกมาแล้วใช้ไฟส่องมันจะเป็นสีดำสนิทและไม่เปลี่ยนสีแต่ถ้าเป็นเสียนเป็นสีเขียวจะวิ่งหรือซึมออกมาด้านนอกได้เสียนตายนั้นพนันไม่ได้แต่เสียนเป็นนั้นน่าลุ้นความมั่นใจที่เคยมีเต็มเปี่ยมเริ่มสั่นคลอนแต่เขาก็ยังมีความหวังลึกๆว่ามันจะออกมาดีหลังจากการตรวจสอบอย่างหนักหน่วงลินเยเว่รู้สึกว่าเวลาผ่านไปแล้วห้านาทีไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเขาเรียกใช้พลังพิเศษทันที รวบรวมสมาธิผ่อนคลายจิตใจ สามวินาทีต่อมาพลังพิเศษก็สำแดงผลหนึ่งนาทีผ่านไปลินเยเว่ถอนพลังออกใบหน้าเต็มไปด้วยความจนใจและผิดหวัง ข้างในนั้น ไม่มีอะไรเลยมันคือเสียนตายจริงๆและลายดอกสนพวกนั้นก็ไม่ได้แทงทะลุเข้าไปเมื่อนึกถึงการคาดเดาก่อนหน้านี้หลินเยเว่พลันเหงื่อซึมโชกหลังความรู้สึกคิดไปเองช่างน่ากลัวเหลือเกินตอนนี้เขารู้แล้วว่าทำไมเขาถึงตัดสินใจผิดพลาดทั้งหมดเป็นเพราะความลำเอียงในใจหากไม่มีความรู้สึกนี้เขาคงมองหินก้อนนี้อย่างเป็นกลางและพบจุดที่น่าสงสัยไปแล้วแต่เพราะความเชื่อมั่นที่ผิดๆเขาจึงมองข้ามข้อพิสูจน์ที่น่ากังขาไปจนหมดผลลัพธ์จึงกลายเป็นโศกนาฏกรรมหากไม่มีพลังพิเศษเขาคงแพ้ยับเยินไม่ต้องพูดถึงผลการประเมินของเหอโย่จ้างแค่ความประมาทเลินเล่อของตัวเองเขาก็แพ้แล้ว ความประมาทและความเย่อหยิ่ง มีไม่ได้จริงๆหลินเยเว่ถอนหายใจแผ่วเบาเดินออกจากห้องมุ่งหน้าไปยังโรงงานระยะทางเพียงสั้นๆแต่เขากลับครุ่นคิดมากมายเขาต้องเปลี่ยนนิสัยของตัวเองเสียใหม่แม้ปกติเขาจะดูสุขุมแต่ความราบรื่นที่ผ่านมาทำให้เขาลืมที่จะใคร่ครวญและเริ่มสร้างนิสัยโอหังขึ้นมาโชคดีที่เขารู้ตัวเร็วมิเช่นนั้นเขาก็ไม่รู้ว่าสุดท้ายตัวเองจะกลายเป็นคนแบบไหนอาจจะเหมือนสองศิษย์อาจารย์เฉินเฟยและหลี่เฉียนโจวหรืออาจจะเหมือนซางกัวเหลียงและซางเจียไทและสุดท้ายอาจกลายเป็นเหมือนฉินมั่วเขามีพลังพิเศษแล้วเขาต้องกลัวใครแต่เขาไม่กลัวจริงๆหรือเขากลัวเขากลัวว่าหากคนอื่นรู้เขาจะเป็นอันตรายต่อคนในครอบครัวเขากลัวว่าคนอื่นจะปองร้ายเขาและถ้าเขาตายไปใครจะดูแลพ่อแม่เพราะคนรักและคนในครอบครัวเขาจึงกลัวกลัวเหลือเกินและเพราะความกลัวเขาจึงต้องกำจัดทุกโอกาสที่จะทำให้ตัวเองเกิดเรื่องความประมาทความเลินเล่อต้องไม่ความโอหังต้องไม่มีความฟุ้งเฟ้อต้องไม่มีความละโมบในลาภยศต้องไม่มีเขาอยากจะเป็นเพียงคนธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งแม้จะไม่มีความหรูหราให้ใครต่อใครวิ่งตามแต่มันแลกมาด้วยความสงบในใจและความสุขในชีวิตได้อยู่ดูแลพ่อแม่ร่วมกับคนรักเท่านี้ก็เพียงพอแล้ว